สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่ปอจากครูตู่นะคะนะมาต่อในเรื่องของ format ของ ukiset ค่ะ ต่อจากในคราวที่แล้วค่ะ Section สี่ ค่ะนะคะ Section สี่ จะแบ่งออกเป็นนะคะ สิบสี่ คำถามค่ะนะเอ่ออันนี้ check knowledge ของ collocations เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเนาะเรื่อง collocation นะคะ ก็คือการที่เราใช้คำนะหนึ่งคำไม่ว่าจะเป็น verb noun adjective แล้วมันต้อง collocate หรือว่าต้อง pair up กับอีกคำหนึ่งที่ตามมานะอ่ะพี่พูดง่ายๆก็ได้ค่ะ อย่างเช่นสมมติว่านะคะสมมติว่าเวลาภาษาอังกฤษเราบอกว่าเราจะทำการบ้านใช่ไหมคะ เราจะใช้คำว่า do homework do homework จริงๆ แล้วภาษาอังกฤษมันมีอีกหลายคำที่แปลว่าทำนะ อย่างเช่นคำว่า make ถูกไหมทำไมเราไม่พูดว่า make homework ก็เพราะว่ามันไม่ collocate กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการทำนี่คือเรื่องของ collocation collocation เนี่ยค่อนข้างจริงๆ ไม่ยากค่ะ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แค่ต้องจำเท่านั้นเองนะคะ จริงๆ ถ้าขยันจริงๆก็มีดิก collocation ขาย หรือว่าทำแบบฝึกหัดก็ได้นะคะ แต่ว่าจะได้ง่ายสุดมาจากการอ่าน ก็แนะนำให้อ่านอ่านข่าว อ่านนิยาย อ่านหนังสืออะไรก็ได้ เราก็จะเห็น collocation การใช้ที่มันเข้าคู่กันบ่อยๆ แล้วพอเราเห็นปุ๊บเราก็จะตอบได้ทันทีนะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างของข้อสอบเนอะว่าเขาเช็คยังไงนะคะ example one นะคะ The sound coming from the speakers was intense นะ Which word is most often used with intense นะ Normally the word intense is an adjective นะคะ ปกติแล้วเนี่ย intense เป็นคำ adjective นะคะ แล้วก็เอ่อนะเขาบอกว่านะเสียงที่มาจาก speakers ก็คือลำโพงเนี่ยนะคะ มันค่อนข้าง intense แล้วเขาบอกว่าคำว่า intense เนี่ย เวลาใช้ในประโยคหรือว่าใช้กับ collocation อื่นเนี่ย ใช้กับอันไหนดีสุดนะเขาก็มีตัวเลือกให้คำว่า intense error นะ intense formula นะ intense fund fund ก็คือเงินทุน ถูกไหมคะ intense pain แล้วก็ intense version โอเค อันที่ไม่เคยเห็นเลยคือ intense error นะถูกไหมนะคะแบบแบบผิดแบบเยอะเหรอ ผิดเยอะไม่มี intense error นะคะเอ่อ intense formula สูตรที่เข้มเข้มข้นเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ intense fund ก็ไม่เคย intense version ไม่เคย จริงๆ ข้อนี้ค่อนข้างง่ายคำตอบคือ intense pain น่าจะ make sense ที่สุดเนาะอ่ะ example two ค่ะ Petra asked the shop assistant where the changing rooms were นะคะ เพทราเนี่ยถาม shop assistant ค่ะนะคะว่านะเอ่อห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยอยู่ที่ไหน assist เป็น verb ค่ะ แปลว่าช่วย assistant เป็น noun ค่ะ แปลว่าคนผู้ช่วยนะ shop assistant ก็คือผู้ช่วยขายของในร้านนั่นเองนะคะเขาถามอีกว่าคำไหนที่จะ collocate กับ assistant ได้ดีอีกนะก็จะมีคำว่า assistant executive เอ่อ executive นะคะ assistant worker assistant manager assistant owner assistant secretary นะ Secretary เนี่ยเขาเป็นเลขาอยู่แล้ว เป็นผู้ช่วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นช่วยอีกที จริงๆก็มีนะ แต่ว่าไม่นิยมนะคะ ตัดออก assistant owner ไม่เคยได้ยินเนาะ assistant worker ไม่เคยได้ยิน possibility อยู่ระหว่าง assistant executive กับ assistant manager นะ แต่ว่าแน่นอนจริงๆ เจอบ่อยมาก assistant manager ก็คือผู้ช่วยผู้จัดการใช่ไหมคะคำตอบก็จะเป็นนะคะ assistant manager นั่นเอง ต่อไปค่ะ section สุดท้ายแล้วนะคะของ part use of English นะคะของเอ่อ ukiset อันนี้จะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ข้อค่ะนะคะ อันนี้จะ test ทั้ง grammar แล้วก็ vocabulary ค่ะ at the same time นะ แล้วก็ หนึ่ง ข้อเนี่ยจะเป็น series set แบบนี้เลยนะคะ ก็คือ example หนึ่งเนี่ยที่เห็นเป็น สาม choice ตรงเนี้ยก็คือ สาม ข้อ ถูกปะคะ เท่ากับแต่ว่าหมายความว่าเด็กต้องทำสามข้อและถูกทั้งหมดถึงจะได้ mark ตรงนี้ไปนะคะอ่าดูเนาะนะก็คือประโยคไหนถูกหรือใช้ศัพท์ถูกหรือใช้ grammar ถูกนั่นเองภายใน สาม อันนี้ สาม ประโยคนี้ความหมายเหมือนกันหมดเลยค่ะ structure คล้ายกันมาก มีการสลับที่นิดนึงแต่ว่าจะมีอันที่ผิดและถูกค่ะนะอย่างเช่น Do you know what book he was talking about? นะให้เราตอบแค่ให้เราเลือกแค่อันเนี้ยเราแค่เลือกว่า right or wrong ค่ะ right or wrong แค่นี้เอง ถูกผิด เหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่ว่ามันเราไม่ได้เลือกทีละข้อ เราเลือกทีสามข้อ สมมติว่าน้องเลือกถูกมา สอง ข้อใช่ไหมคะ แล้วข้อสุดท้ายผิดอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คะแนนของข้อนั้นไปเลย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช่ตัดสินใจดีๆนิดนึงเนาะนะคะะมาดูข้อแรกกันเนาะ Do you know what นะ book he was talking about? ข้อนี้ถูกค่ะ ไม่มีอะไรผิดเลยนะคะเอ่อนะเพราะว่านะคะข้อนี้ he was talking about อยู่ในเรื่องของ indirect question ค่ะ ก็คือประโยคนะที่ซ้อนเข้ามาในประโยคคำถาม ตรงนี้จะต้องเรียงกลับเป็นประโยคบอกเล่าปกตินะคะแล้วก็เรียงเป็น he was talking about ได้เลยเนาะนะจบด้วย question mark ถูกต้องดี อันที่สองค่ะ Do you know what book about was he talking? อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เขาพยายามทำประโยคข้างหลังเห็นไหม indirect question เขาทำเป็น direct question ฉะนั้นคือเรียงเป็นคำถามปกติ แต่ข้างหน้ามันก็เป็นคำถามอยู่แล้ว เพราะ do you know ก็เป็นคำถามอยู่แล้วนะคะปกติประโยคข้างหน้าเป็น direct question แล้วข้างหลังจะเรียงกลับมาเป็น indirect question เนาะเรียงกลับมาเป็นประโยคบอกเล่าค่ะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะนะข้อสุดท้ายค่ะ Do you know what book what he's talking about? นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็ผิดเนาะนะคะ เพราะว่า was he talking about เรียงกลับเป็นประโยคคำถามอีกแล้วคำถามข้างหน้าก็คำถามคำถามซ้อนคำถามแบบนี้ไม่มีนะคะ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ผิดเช่นกัน โอเคค่ะนะ part สุดท้ายค่ะ example two มาดูกันนะคะ Due to the development of the internet, library membership had dramatically decreased in the last few decades.
อืมนะคะ อันนี้ข้อนี้นะคะ อันนี้เช็คดูปุ๊บรู้เลยนะคะ เช็ค connectives เช็คพวกคำเชื่อมเนาะนะคะว่าใช้ยังไง due to แปลว่าอันเนื่องมาจากค่ะ หลัง due to ต้องตามด้วย noun เท่านั้นค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใช้ noun noun phrase อะไรก็ได้แต่ห้ามตามด้วยประโยค เช่น the development of the internet is a noun phrase ค่ะ อยู่ในหมวดของกลุ่มของ noun ฉะนั้นข้อนี้ไม่มีอะไรผิดเนาะ ต่อไปค่ะ because the development of the internet ข้อนี้ผิดค่ะ because เนี่ยเวลาจะใช้ because เนี่ยมี สอง แบบนะคะ แบบแรกก็คือถ้าเป็น because เฉยๆ อย่างในตัวอย่างเนี้ยนะคะใน example เนี้ยนะคะ ต้องตามด้วย sentence ก็คือต้องมี subject verb ถูกไหมแต่อันเนี้ยนะคะเขาตามด้วย noun phrase อีกแล้วตามด้วย noun ถูกไหมนี่ก็คือผิด grammar แล้วข้อนี้ผิดแน่นอนค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายค่ะนะคะ owing to the development of the internet นะ owing to ก็แปลว่าอันเนื่องมาจาก เอาจริงๆมันเป็น synonym ของคำว่า due to เลยการใช้งานเหมือนกันด้วยค่ะ ต้องตามด้วย noun หรือ noun phrase ค่ะนะแล้วก็ the internet of development ก็เป็น noun phrase ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกแล้วค่ะ นี่คือลักษณะของข้อสอบนะเออหรือ format ของ ukiset ทั้ง ห้า section นะคะ แล้วก็แต่ละอันก็จะมีเวลาทำเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจทำแล้วก็ manage time ให้ดีๆสำหรับวันนี้นะคะนะคะ ก็น่าจะเห็นภาพของข้อสอบ ukiset บ้างแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามในเทปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ